สวัสดีครับ วันนี้น้าเล็กก็มีโอกาสได้ ขึ้นไปไหว้เสด็จเตี่ยนะแต่ก่อนอื่นก็ต้องรีวิวเส้นทางก่อนนะ เริ่มจากนี่แหละอนุสาวรีย์ของ นาวิกโยธินนะที่ หาดเตยงามนะเราค่อยเลาะชายทะเลขึ้นไปนะ เนี่ยเส้นทางก็ ถือว่า เส้นทางดีนะ วิวอีกฝั่งหนึ่งเป็นทะเลส่วนอีกฝั่งหนึ่งเป็นภูเขา เนี่ย เราก็จะวิ่ง ชิดฝั่งภูเขาและขึ้นไปฮะ ผ่านเรือนสักประดูนะ วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆทางก็เริ่มชันนะ ซึ่งก็ต้องใช้เป็นเกียร์ต่ำ นะ ตลอดเส้นทางเราก็จะเห็น คนที่ เขามาออกกำลังกายกันนะ แต่ก่อนที่จะขึ้น นะ ก็จะมีแบบว่า เป็น ด่านนะของ ทหารนะก็ต้องคอยตรวจสอบว่า คน ผ่านเข้าไปนะ เป็นประชาชนทั่วไปหรือว่าเป็นทหารหรืออะไรก็เพื่อจะให้คำแนะนำนะ นี่ จะเป็นด่านตรงนี้ มีทหารเข้ายามอยู่ เนี่ย ตอนนี้ก็จะเป็นทางขึ้นเขา ถือว่ายังไม่ชันเท่าไหร่นะ สองข้างทางก็จะเป็นวิวสวยงามมากนะ มี ป่าทั้งสองฝั่งนะ แต่บริเวณนี้ จะมีพวก ถือว่าลิงเยอะมากนะ เนี่ย ทาง เลี้ยวขึ้นไปนะเลี้ยวขวาขึ้นไป แต่เมื่อกี้ถ้าเราไปตรงก็จะเป็นทางลงไปฝั่งแหลมเทียนนะ เนี่ย ทางก็จะ ชันขึ้นเรื่อยๆเริ่มชันขึ้นเรื่อยๆนะ วิ่งก็ต้องใช้ เกียร์ต่ำๆ เนี่ยสองข้างทางก็วิวสวยงามไหม คนที่ไม่คุ้น ชินทางก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะ ทางก็ถือว่าเป็นทางรถสวนค่อนข้างแคบนิดหนึ่ง เนี่ยตลอดเส้นทางก็จะมีคนเดินคนวิ่ง ออกกำลังกาย บางคนก็ไป ขึ้นไปไหว้ศาลเสด็จเตี่ย เนี่ย ก็ถือว่าบรรยากาศดีฮะ น้าเล็กก็ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วนะ จำได้เคยขึ้นสมัยที่เป็นนักเรียน นี่แหละวิ่งขึ้นไป ก็มีทั้งโดนลงโทษโดนอะไรไปด้วยนะ ก็เพลินเหมือนกัน หอบเหมือนกันนะ โดดกบขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย นะโดนขวดโดนลงโทษไปเรื่อย นะก็เป็นวิธีการของ ทหารที่เขาต้อนรับ นักเรียนจ่าหรือว่า นักเรียนจ่าทหาร เรา จะมาเป็น ลูกของเสด็จเตี่ยนะ เราก็ต้องขึ้นไปไหว้ นี่ฮะบรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถเหมือนกัน วันธรรมดาเนี่ย รถค่อนข้างจะโล่งข้างบนมีที่จอด แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ที่จอดข้างบนจะมีน้อยมาก ไม่เพียงพอก็ต้องจอดข้างล่าง นะโซนเมื่อกี้เนี่ย เริ่มชันขึ้นเรื่อยๆชันขึ้นเรื่อยๆนะ เนี่ย ก็จะถึงแล้วนะมองเห็นละ นี่ พอขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะเราก็จะเห็น รถจอดอยู่นะก็จอดได้อยู่ พอสมควรนะ ประมาณ10 คันได้นะ เนี่ย แล้วก็มีที่จอดมีเจ้าถิ่นมาต้อนรับละ ตัวผอมแห้งมาสัมที่รถเลยเนี่ย โอ้โห เนี่ยถ่ายรถเลขสวยด้วย รถน้องป้อม นะ โน่น นี่แหละมาถึงในบรรยากาศแบบนี้เลย เนี่ย มีป้ายนะศาลเสด็จเตี่ย ถึงแล้ว